おはようございますสวัสดีค่ะ วันนี้รตีมาตามคำเรียกร้องของน้องๆนะคะ พี่รตีจะรีวิวร้านอาหารถูกและดีในญี่ปุ่นช่วงนี้ไฮเดรนเยียดอกใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน
จ้า
มีน้องๆมาเที่ยวในญี่ปุ่นนะคะ อยู่ญี่ปุ่นตามกำหนดของวีซ่าเลยนะคะ 15 วัน มีกินอาหารหลายแบบ ทั้งแบบถูกและแบบแพงนะคะ และบางครั้งก็ซื้อของกินในร้านสะดวกซื้อจ้ะ แต่สรุปแล้วมีความคิดเห็นตรงกันก็คือลงเอยที่ร้านนี้จ้า ร้านนี้เป็นร้านอาหาร Family Restaurant นะคะ มีโต๊ะใหญ่นั่งสบาย ถ้าใครมาเป็นครอบครัว มีลูกๆ มีเด็กๆมา แนะนำร้านนี้เลยค่ะ สบายกระเป๋าด้วย บรรยากาศดี อาหารอร่อยจ้ะทุกคน ที่ราติหั่นไปเมื่อสักครู่นะคะ คือขนมปังกระเทียม ลองมาจิ้มกับซุปข้าวโพดนะทุกคน ได้ความอร่อยไปอีกแบบเลยค่ะอ้อแล้วก็เอาใจลูกๆ เอาใจเด็กๆ ก็มีเมนูเด็กให้ด้วยนะคะ อาหารร้านนี้เป็นสไตล์อิตาลีนะคะ แต่ก็มีญี่ปุ่นผสมนิดนึง ก็มีไก่ทอดแบบนี้ไม่เผ็ดนะคะ ร้อนๆ นุ่มๆ ค่ะ เสิร์ฟไวด้วย และอันนี้ก็ของโปรดลูกชายค่ะทุกคน ใครมาแนะนำเลยนะคะ สปาเกตตี้เมนไทโกะค่ะ สปาเกตตี้ไข่ปลานั่นเอง ราดด้วยสาหร่ายนะคะ รสชาติก็จะออกมันๆ เค็มๆ ค่ะ จานนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะทุกคน และนี่ก็คือเนื้อแกะค่ะ ใครชอบกินเนื้อแกะบ้างคะ แล้วเขาก็มี drink bar ให้ด้วยนะคะ drink bar นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ เติมกี่ครั้งก็ได้ ของเด็กก็มีนะนี้เราไปโรงพยาบาลมาก่อนแล้วก็มาทานข้าวนะคะ
วัน
ค่อนข้างหิวกันมากเลยสั่งของมาเยอะเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยขนมหวานพุดดิ้งจ้า ร้านอาหารร้านนี้จะโดดเด่นเรื่องราคานะคะ วัตถุดิบกับราคาอาหารก็เหมาะสมกันค่ะ อาหารก็ไม่ถึงกับว้าวมากนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่ทำให้เราหงุดหงิดจ้า และก็พี่ราตรีแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะ คือไอศครีมถั่วจ้า ไอศครีมถั่วเขียวช่วงนี้ใครมาญี่ปุ่นก็จะเห็นดอกไม้ริมทางสวยมากเลยนะคะ ไอศครีมถั่วรสชาติก็จะมันๆค่ะ และก็ไม่หวานมากนะทุกคน ไอศครีมก็แบ่งกันกิน2คนนะคะ ผัดกันกินจ้า ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นมองไปทางไหนก็สดชื่นนะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนค่ะ ดอกไม้ได้น้ำฝนก็ดูสดชื่นไปหมดเลยจ้า ดอกไฮเดรนเยียหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอาจิไซใหญ่มาก วันหยุดคนเป็นแม่เห็นพ่อลูกเล่นกันก็มีความสุขไปอีกแบบนึงนะคะ แม่แม่ทุกคนก็เห็นด้วยกับลาตีใช่ไหมคะ มีเวลาได้นั่งมอง ได้นั่งพักไม่ต้องวิ่งไล่จับทุกวันก็ดีเหมือนกันค่ะ วันนี้โชคดีที่ญี่ปุ่นอากาศสดใสค่ะ ก็เลยเอาฟุตบอลออกมาเตะเล่นข้างนอกกันอมโรเล่นกับพ่อก็เลยดีใจใหญ่เลยค่ะ นานๆได้เล่นกันทีนะคะ ส่วนพิกัดร้านอาหารลาตีจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครมาญี่ปุ่นครั้งแรกไม่รู้จะกินร้านไหนก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ อาหารดีบรรยากาศดีสบายกระเป๋าจ้า รติเคยอ่านบทความอยู่บทความนึงนะคะ พ่อเล่นกับลูกนั้นช่วยให้ลูกฉลาดขึ้นค่ะ และก็มีการวิจัยพบว่านะคะ มีแนวโน้มที่จะได้คะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้คะแนนมากกว่า หรือว่าสำเร็จมากกว่านั่นเองค่ะ และผู้เชี่ยวชาญก็เสนอว่าให้พ่อสร้างความสัมพันธ์กับลูกในชีวิตประจำวันทุกวันเลยนะคะ เช่นชวนออกกำลังกายสร้างความสุขและเล่นกับลูกค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่านะคะ แต่ทุกครั้งเห็นลูกเล่นกับพ่อคนเป็นแม่ก็มีความสุขมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย